ตลอดเวลาทั้งชีวิตเราเห็นการแสดงตัวของวิบากกรรมอยู่ต่อหน้าต่อตาแท้ๆ แต่ก็ยากที่จะเชื่อได้ว่าที่เห็นนั้นเป็นวิบากกรรม ข้อมูลเกี่ยวกับกรรมในอดีตและแนวโน้มของเหตุการณ์ดีร้ายในอนาคต เหมารวมอยู่ครบถ้วนแล้วกับตัวเราในวินาทีนี้เอง การที่เราเห็นรูปร่างหน้าตาหรือฐานะของใครคนใดคนหนึ่ง มันก็เหมือนกับมองดูแสงดาว เราเห็นเดี๋ยวนี้แต่ความจริงเป็นของเก่า ในอดีตเป็นร้อยเป็นพันปีล่วงมา วิบากกรรมจากอดีตชาติที่ปรากฏชัดเจนที่สุดก็คือร่างกายของพวกเรานี้เอง รายละเอียดที่เราเคยทำเสมอๆ ปรากฏฟ้องล่อนจ้อนด้วยรูปกายนี้ ทั้งในแง่ศักยภาพแบบมนุษย์ ซึ่งวิเศษกว่าสัตว์โลกชนิดอื่น ทั้งในแง่ของความเป็นหญิงเป็นชาย ซึ่งมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกัน และทั้งในแง่ของความงดงามระหว่างชิ้นส่วนต่างๆ กายเป็นของติดตัวให้ผลเป็นความทุกข์ความสุขตลอดชีวิต ดังนั้นกายจึงควรได้ชื่อว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรของจริง ที่เป็นเงาตามประกบตัวตลอด หากเรามีวิธีวัดคุณภาพสิ่งเหล่านี้ได้ ก็น่าจะตีค่าถูกว่า ทุนเก่าอันเกิดจากทานและศีล ที่แต่ละคนพกติดตัวมาจากชาติก่อนๆนั้น หนักเบาสักประมาณไหน จิตของเรารู้จักกรรมวิบากเบื้องต้นของมนุษย์ได้ผ่านกิเลสธรรมดาธรรมดานี่เอง แต่ละคนมีรูปแบบชะตาเฉพาะตัวเช่น บางคนเจอเรื่องซวยซ้ำซวยซ้อนได้ทั้งปี บางคนต้องมาเกิดเป็นลูกพ่อแม่ที่ไม่ดูดำดูดีกันเลย ผู้หญิงบางคนหลงรูปภายนอกเจอคนที่มีบุคลิกในฝันทีไรโดนหลอกทุกที ผู้ชายบางคนขี้สงสารคนอ่อนแอ ทุ่มเทให้กับใครทีไรไม่ว่าเพื่อนชายหรือเพื่อนหญิง เป็นต้องถูกหักหลัง ยิ่งเป็นทุกข์มากนั่นแปลว่าเคยทำไว้กับคนอื่นมาก เราจะไม่มาอยู่ภายใต้การเบียดเบียนเช่นนี้เลย หากเราไม่เคยเบียดเบียนใครเป็นนิจมาก่อน เรื่องร้ายๆ ถ้าไม่มองเป็นเครื่องหมายบอกทาง เราก็จะเดินวนกลับไปที่เก่า แต่ถ้ามองเป็นเครื่องหมายบอกทาง เราจะไม่เสียเวลาย้อนกลับไปอีก มองให้เห็นเป็นป้ายชี้ว่ามนุษย์แบบไหนทำให้ใจเราถลำเกิน ให้จดจำว่าบุคคลประมาณนั้นกับความด่วนหลงยึดหัวปักหัวปำของเราเองประมาณนี้ มีผลลัพธ์เป็นการหัวปักกระแทกพื้นเสมอ กรรมเก่าอาจทำหน้าที่สร้างฉากละครตอนแรก แต่กรรมใหม่ก็สามารถเป็นตัวกำหนดว่าจะให้เหตุการณ์ดำเนินไปจนถึงตอนจบได้อย่างไร ส่องกระจกดูเห็นอย่างไรนั่นแหละผลของกรรมเก่า สำรวจความคิดดูชั่วดีอย่างไรนั่นแหละกรรมใหม่ เมื่อศรัทธาและมีปัญญาเห็นแจ้งในเรื่องกรรมวิบาก ต่อไปหากน้อยใจวาสนา เราจะไม่โทษใครเลยนอกจากตัวเอง และหากจะขอบคุณชะตาชีวิตเราจะไม่สรรเสริญใครเลยนอกจากตัวเองเช่นกัน ร้อยเรียงจากหลากบทความของคุณดังตฤณ